มีชายอายุ สามสิบห้า นะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปแล้วก็พลัดตกลงมาจากสะพานที่เป็นสะพานเกือกม้าข้ามทางรถไฟเนี่ยนะครับ สูงกว่า สิบ เมตร ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยครับ
ค่ะ
โอ้ยเขาชักแล้วเนี่ย
แล้วเนี่ย มอไซค์ล้มครับแล้วก็ตกสะพานครับ
คนข้างล่างไม่ไปช่วยเขาก่อนเนี่ย
ต้องลงช่วย
คนข้างล่างอ่ะ
จมน้ำอ่ะ
โอ้ยเขาจมไปแล้วนะ
ตกที่สะพาน
เป็นสภาพของชายที่ก่อนหน้านี้ครับขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปแล้วก็พลัดตกลงมาจากสะพานเกือกม้าข้ามทางรถไฟหัวประแจทิศใต้ที่ถนนเกาะหลักอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเขากระแทกกับพื้นอย่างแรงแล้วก็มีอาการชักเกร็งนะครับส่วนบนสะพานก็เจอรถจักรยานยนต์สีดำของผู้บาดเจ็บล้มอยู่นะครับมีร่องรอยของการเฉี่ยวชนกับราวสะพานด้วย ต่อมาทางกู้ภัยก็เข้าให้ความช่วยเหลือนะครับทราบชื่อผู้บาดเจ็บว่านายสุภชัยอายุสามสิบสาม ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นพบว่ามีอาการเลือดคั่งในสมองครับแล้วก็กระดูกบริเวณต้นคอหักนะครับก็เจ็บสาหัสทีเดียวส่วนจุดเกิดเหตุตรงนี้ครับเป็นสะพานที่ทางการรถไฟเนี่ยเปิดให้ใช้เป็นการชั่วคราวเพราะว่ายังไม่ได้มีการส่งมอบงานกัน แล้วสภาพบนพื้นผิวของสะพานคือไม่ได้มีการลาดยางนะครับทำให้ผิวของสะพานเนี่ยไม่เรียบเวลาขับรถขี่รถขึ้นไปก็จะมีอาการกระแทกสั่นสะเทือนเหมือนกับคลื่นลูกระนาดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ทีนี้ก็ ตรงสถานีรถไฟเมืองประจวบซึ่งจริงๆแล้วก็จะมีทางลอดอยู่นะครับอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโล ก็ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับตรงนี้ก็เลยนะมีการติดป้ายประกาศแจ้งเตือนปิดถนนทางลอดตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาไปจนถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้าเลย
ค่ะ
ซึ่งทำให้คนในพื้นที่ชาวบ้านเนี่ยต้องมาใช้จุดนี้เท่านั้นนะครับก็มีความเสี่ยงเหมือนกันในแง่ของพื้นสะพานที่มันไม่เรียบนะครับแล้วก็อาจจะขี่มาเร็วด้วยแล้วประกอบกับเป็นโค้งด้วยนะครับก็ชนเฉี่ยวชนเสร็จตัวหลุดตกลงมาจากสะพานข้างบนเลยกระแทกกับพื้นข้างล่างได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ